สวัสดีค่ะ นักเรียนม ห้า วันนี้มาต่อกันที่ Grammar นะคะ ยังอยู่ที่บทที่ สี่จุดสาม หน้า เจ็ดสิบเก้า นะคะ ในหนังสือนักเรียนหน้า เจ็ดสิบเก้า นะ ให้นักเรียนดูตารางต่อไปนี้ เดี๋ยวครูจะอธิบาย ละเอียดละเอียดให้ฟังนะคะ You must follow the rules of the school. ประโยคนี้ผู้พูดตัดสินใจเองนะคะ พูดถึงกฎระเบียบ the rule นะคะ มันเป็นหน้าที่ของเรา เราต้องทำตามเป็นกฎ ต่อไปประโยคนี้ You mustn't หรือ or you can't throw litter in the playground. Litter คำนี้แปลว่าขยะนะคะ เราต้องไม่ทิ้งขยะลงบนพื้น มันเป็นมันการทำผิดกฎเนาะ อันนี้ประโยคนี้พูดถึงการห้าม ข้อห้าม ต่อไป have to มันมีคำว่า must mustn't หรือ can't แล้วก็ต่อไป have to you have to do your homework every day นี่เป็นความจำเป็น ข้อนี้ถ้าใช้ have to คือพูดถึงความจำเป็น ถ้าพูดถึง must กับ mustn't พูดถึงกฎระเบียบ โอเค นักเรียนแยกออกเนาะ อันนี้สอนซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบละ ต่อไป have to พูดถึงความจำเป็นของแต่ละคนที่จะต้องทำ ผู้พูดไม่ได้ตัดสินใจเอง แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะคะ ต่อไป you don't have to join the school uh, choir นี่เป็นความจำเป็นเหมือนกันอ่าไม่ไม่จำเป็น don't have to have to จำเป็น นี้ไม่จำเป็นต้องทำเนาะ Our school may or might organize a beach clean up day. โรงเรียนของเราอาจจะ อันนี้เป็นมีความเป็นไปได้ พูดถึงสิ่งที่มีความเป็นไปได้ใช้ may ก็ได้ might ก็ได้ possibility เนาะต่อไป need to you need to be careful how much energy you use. อันนี้เป็นความจำเป็น พูดถึงความจำเป็นว่าจำเป็นต้องระวังนะว่าเราใช้ energy ที่เราใช้เนี่ย เราต้องใช้เยอะแค่ไหน ต่อไป you don't need to or needn't wear a school uniform. อันนี้บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ don't need to หรือ needn't ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียน ต่อไป you should recycle plastic เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ เป็นคำแนะนำ ถ้า should ใช้แปลว่าควรใช่ไหม ให้คำแนะนำ ต่อไป had you had better not do it. It's my advice.
You shouldn't ไม่ควร go to school if you don't feel well. ไม่ควรไปโรงเรียนนะ ถ้าเธอรู้สึกไม่สบาย อันนี้มันเป็นแค่คำแนะนำของเรา จะทำก็ได้ไม่ควรไม่ทำก็ได้แล้วแต่เราเนาะ เธอไม่ควรไปนะ มันเป็นความคิดของเราเป็นคำแนะนำของเรา ต่อไป you can go now. It's okay, you are allowed to. Permission permission เป็นการอนุญาต Can เป็นบอกว่าบอกความสามารถเนาะว่าเธอสามารถไปได้ สรุปอีกทีหนึ่งนะคะ Must เป็นกฎระเบียบพูดถึงกฎระเบียบว่าทำได้หรือทำไม่ได้ Have to พูดกับ don't have to พูดถึงสิ่งที่จำเป็นต้องทำหรือไม่จำเป็นต้องทำ May might พูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น Need ส่วนคำนี้ก็เป็นใช้กับความจำเป็นได้เหมือนกัน จะเป็น verb ช่วยหรือ verb แท้ก็ได้ โดยที่ความหมายจะไม่เปลี่ยนแปลง need คำนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นส่วน can ถ้าบอกถึงความสามารถ ก็เป็นความสามารถในปัจจุบัน ถ้าเป็น could ก็ความสามารถในอดีต ถ้าเป็นในเรื่องการขออนุญาต could ก็จะสุภาพกว่า can โอเคเนาะ อันนี้สรุปคร่าวๆ เพราะว่าเราเรียนมาหมดละ อันนี้เป็นการแค่ทบทวนความรู้เดิม จากที่เราเรียนมาหลายๆปีแล้ว ต่อไป ต่อไปข้อห้า ให้นักเรียน choose the correct item มาดูข้อที่หนึ่งนะ เราควรจะเลือกข้อไหนดี ข้อ A you don't have to หรือ you shouldn't throw away plastic carrier bags. เราไม่ต้องหรือเราไม่ควร คำตอบคือ เราไม่ควรทิ้งขยะพลาสติกถุงพลาสติกนะ ต่อไปข้อ B I know we should หรือ might นักเรียนจะเลือกคำไหนคะ Reuse them to help the environment. Reuse นำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อช่วยสิ่งแวดล้อม จะใช้คำว่าควรหรือ might ดี ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก should ควรจะนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อรักสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยโลก โอเค ข้อสอง ข้อ A บอกว่า you mustn't หรือ you needn't use your M P three M P four during the lesson is against the rule. นักเรียนจะใช้คำว่า mustn't หรือ needn't เป็นกฎระเบียบใช่ไหม กฎระเบียบของโรงเรียนต้องใช้ mustn't ต้องไม่ใช้เนาะ ข้อ B I will leave it at home then ก็เก็บไว้ที่บ้านไม่ต้องมาโรงเรียน ข้อสาม We may or we must choose an idea for the school project. Time is running out.
เราอาจจะหรือเราต้องต้องเลือกแล้วแหละ ว่าโครงการของโรงเรียนเนี่ย สักอันหนึ่งเลือกไอเดียมาสักอันหนึ่ง เวลามันใกล้หมดละ Time is running out เวลาใกล้หมดละ เลือกคำไหนดีคะ May or might เอ้ย may or must sorry ได้ไหม must เนาะเป็นความจำเป็นเนาะจำเป็นต้องเลือกแล้วแหละ เพราะว่าเวลามันใกล้หมดแล้วเนาะ ต่อไปข้อ B yes and it has to หรือ may be better than last year's เลือกคำไหนดี has to แปลว่าต้อง may แปลว่าอาจจะ has to ต้องดีกว่าปีที่แล้วนะ ใช่แล้วมันต้องดีกว่าปีที่แล้วนะ โอเค ง่ายเนาะ ต่อไป ข้อ หก ให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่โดยโดยใช้ modal verb modal verb ก็คือคำที่อยู่ในกล่องที่เป็น grammar เมื่อกี้ modal verb may might shall should can could have had had บวก to ใช่ไหม will would shall should พวกนี้เป็น modal verb อ่า verb ช่วย ให้นักเรียนเขียนใหม่ โดยใช้ modal verb อ่าข้อที่หนึ่ง It is forbidden for the children to run in the corridor. ห้าม forbidden เป็นข้อห้าม for the children no run สำหรับเด็กๆที่ห้ามวิ่งในตึก ใช่ไหม เอามาเขียนใหม่เป็น The children mustn't run in the corridor เพราะว่าเป็นกฎระเบียบของโรงเรียน Mustn't run in the corridor ต่อไปข้อที่สอง It is the rule to call the police in case of absence. มันเป็นกฎที่เราจะต้องโทรไปที่ออฟฟิศในกรณีที่เราไม่มาเรา absent เราขาด เราลา เราป่วยอ่าออกมาเขียนใหม่โดยใช้ modal verb you must call the office in case of absence เพราะเป็นกฎระเบียบเนาะ มาต้องลานะ ถ้าไม่ลาเขาเช็คขาด หักเงินเดือนว่าไป ข้อ สาม Is necessary for teacher to be patient with younger children. มันสำคัญแล้วก็จำเป็นมากเลยนะสำหรับการเป็นครูที่จะต้องมีความอดทนกับเด็กๆที่อายุเด็กๆเล็กๆ younger children เอามาเขียนใหม่ได้เป็น Teachers have to be patient คุณครูต้องมีความอดทน with younger children โอเค ต่อไปข้อที่สี่ You are not obligated to play in the school orchestra. สามารถเขียนเป็นประโยคใหม่ได้ว่า You don't have to play in the school orchestra.
ต่อไปข้อที่ห้า It is possible that he is right เขียนเป็นประโยคใหม่ได้ว่า He might be right เขาอาจจะพูดถูกก็ได้ อันนี้พูดถึงความเป็นไปได้ possible เนาะก็ใช้คำว่า might ต่อไปข้อหก It's good idea to start revising for the test. Revising เป็นการทบทวน เพราะฉะนั้น มาเขียนใหม่ได้เป็น You should start revising for the test. เป็นแนวคิดที่ดีเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็หมดแค่นี้ค่ะ แต่ครูสั่งการบ้านนะคะ การบ้านหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสอง ข้อ ห้า ข้อ หก และหน้า ห้าสิบเจ็ด ข้อ ห้า ห้าสิบเจ็ด ข้อ ห้าครูเขียนตรงนี้นะย้ำอีกรอบหนึ่งนะ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสอง ข้อ ห้า และข้อ หก ต่อไปแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบหก อันนี้เป็นแกรมมาเนาะ ห้าสิบหก ข้อ ห้า ส่งสัปดาห์หน้านะคะ โอเคค่ะ เจอกัน บ๊ายบาย